Cause I'm not just a pretty girl.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC นิลุย ชาแนลค่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเฮากะได้เดินทางกำลังจะเดินทางไปลพบุรีล่าสุดข่อยฟื้นแล้ว ห้องกับฟื้น
เรียนห้องตะเพิดกัน
นอนมาสุดทาง ไปเบิ่งอันชมล่ำไปชมล่ำเมื่อคืนนี่พี่น้อง แอบไปชมล่ำนิดหน่อยก็น้องเอ
เกี่ยงโคโลอยู่นี่หน่อยครับ
ฮะบอแมนป้าป๋า ตั้งใจว่าสิมาอันเร็วแล้วบานมาหอดล้อรถหัว
แบบ
สร้างไปอย่างระเบิดใส่หัวไปเลยเนาะ
ไว้คือสิระเบิด
สามเด็กน้อยมาสามแล้วพยาบาล
สาบ พยาบาลเป็นน้ำพยาบาลนั่นล่ะสาบฉันล้อรถหัวพี่น้องบาน ไปเรียนหาสร้างมาเกียบแม่นมาบ่ทันงาน มาหอดละฟ้าวอาบน้ำฟ้าวขึ้นรถแบบนอนแบบระยีรถนอนมาน้ำทางนอนมาสุดทางอีหลีนี่มื้อนี้กะอ่ามาขับรถให้แพ้วๆนะคะเพราะว่าเปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่
ถ่ายรูปไปเนาะ
แพ้วๆอยากได้โชเฟอร์ต่อมมาขับให้นะคะ เปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่ค่ะออกบ้านมาหกโมงอยู่นี่บ่ายสองครึ่ง
เดี๋ยวนี้ฮอดเดี๋ยวนี้ฮอดเดี๋ยวนี้ฮอดอันนี้เดี๋ยวนี้ฮอดบ้านอันบนทอง
<laughs> ขี่คอยนะคะเพราะว่าอันแม่ลูกอ่อนนะคะ เดี๋ยวแพ้วเผาจัดกระทบกระเทือน ตอนนี้แพ้วเผากับกระรังรีดนมอยู่ โอ้ว่าแม่น
มันมั่วเด้อ
ปั๊มนมเมาเพียด
มันเป็นฟาร์มโชคชัยเด้อปั๊มนมอยู่
กำลังปั๊มนมให้ลูกพี่น้อง
แต่งหน้าเสร็จพอดีด้วยถ่ายคลิป
เอา
ปั๊มนมให้น้องหน้าตา
ขึ้นหนา
น้องนาตา น้องนาตา
น้องนัตตะ
กำลังปั๊มนมไปให้ลูกพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนมจากของย่ามได้กันขึ้นหอดตะลูก
หรือว่าอาจจะไม่น่านั่นแต่ล่ำพนาบ้านหอนงานอยู่
เออเพราะในหอดงานอยู่นั่นเดี๋ยวล่ำนั่นเดี๋ยวมาหาลูกว่าซั่น
อยากล่ำแล้ว อยากล่ำอยากนั่นให้มันแล้ว
จักหน่อยนี่เซียน ไปล่ำต่อกันหลายๆมือย่านให้ขึ้นหอดลูกอยู่ดอก
กะสิ เอาหารแล้วเหรอเบิ่นบอกพี่หอดกระลาบก่อนก่อนหมู่เมื่อก่อนหมู่แล้ว
ล่ำถิ่มไว้ถิ่มไว้บ่
อืม
ไปหอดกับล่ำถิ่มไว้ถิ่มไว้หัน
อัดไปเปิดเปิดเปิดฟังเอาเริ่มสภาพมึงนี่เปิดฟังเอาเมื่อ
นางกำลังอืม
เอาเสียงเธอไปใส่โนซี่เอาไปหุ่นเพื่อนเนอกก็เลยเอื่นผิด
โอ๊ยแรงอยู่นะ
มันจะสีร่วมกันเนาะ
นางกำลังอะแบบว่า
เธอใส่สุดอย่างนี่
ปั๊มนมให้ลูก
สุดคลุม
สุดคุ้มปั๊มนมโดยเฉพาะปะนี้
อืม ตัวละสี่ร้อยกว่าบาท
ต่อไปไปคือจังได้ยินคุณพ่อว่าจะไว้ใส่บอแบบ VIP นอนข้างหลังให้ลูกนอนบอ
ฉันอยากแม่นลูกฉันเด้งคือต้องไปหลาดอยู่ ย่ามรถ
เอาแบบมีแนวเข้มขัดขาดไว้ละเนาะ
เตืออืม
เออสั่งชกมาแล้วนิ่มนิ่มนิ่ม
จ้า ไปใส่อันนี้นี่มีสุดมันตัวไม่ล่าสุดมาสั่นใส่ก็มันไม่ใช่แล้วเบิ่งฟงคือเก่าอยู่ มันกับสีนิ่มซ้ำนันลามันกับสีนิ่มซ้ำนิ่มได้อันละ
กะโหลดเนาะ
อืม
น้ำทางมันก็มีหลอกมีหลุมนั่นๆๆๆเห็นบ่
มันยัง นั่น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 มันยังระบาดมันยังบันนี่
คุ้มหัวไว้แล้ว
กลมเบิงมามันออกหลายบอ
น้ำนมมาหลายยัง
กำลังออกอยู่ชิดชิดชิด
FC เป็นห่วงว่าอันยานแพ้วผ้าบ่มีน้ำนมให้ลูกกิน
โอ้ยได้สามถุงตะเช้ามื้อนี่
แล้วก็เป็นห่วงหลายว่าไปขึ้นเวทีเร็วแท้ย่านแผลบ่ติดว่าซั่น
เออ
นางก็สิไปขึ้น แบบว่าขึ้นได้ซ้ำขึ้นได้ล่ะพี่น้อง มันก็เป็นเป็นงานเนาะมันเป็นงานเจ้าภาพเพิ่นจ้างมาแล้วเราก็ต้องมา
เราก็รักเราอยู่เราก็ไม่หักโหมขนาดนั้น
เออนางก็บ่ได้หักโหมก็ขอบ
โอ้ยพยาบาลกับมานั่งข้างหลังเนี่ย
เออ พยาบาลส่วนตัวรายงานตัวกันนะพยาบาล
รับ
รับบ่
อืมพยาบาลรับ
ไม่ว่ารับครับ
พยาบาล
แกเพลง
พยาบาล
เออ
เขาถาม
พยาบาลรับบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาก็พ้องความปลอดภัยของพี่ภาพหนาๆเลยว่าพยาบาลมันน้ำยูใช่ไหม
จ้าไม่ได้เตรียมเช็คขอดมาโอ้ไม่ต้องเตรียมแล้วนะก็แตกแล้วนะจ้า
จ้า
เป็นอย่างนี้เป็นมุสลิมบ่แม่
เป็นมุสลิม
บัว
เป็นมุสลิมทั้งหมู่
เป็น เป็นมุดผ่ามุดพร
โอ้ยก็สิว่าว่าแต่เป็นมุสลิมน้ำหมู่ว่าซั่น
โอ้ ยอย่าเฝ้าว่าอย่าเฝ้าว่า
เอาเว่า
กลับมือที่ไหน
หัวสิพาไปอ้อนหมูสิพาไปเที่ยวใต้
หมูจะพาไปเที่ยวใส่ไปเมืองเป็นแอวเมืองนาราบ่เจ้า
เอาเจ้าเจ้าคนเหนือตัวโอ้ย
เฮ้ย เจ้ากับเนื้อเนาะ
กูเมื่อยเลยเนาะ
ได้บ่เนาะผัวไต่เนาะห้าขวบ
สิได้ผัวอีกและบ่
วิกระบอกแล้วล่ะเดี๋ยวรอ
คือจะได้ยินข่าวว่าหมู่ว่าให้โสดคือสิได้ผัวอีกล่ะ
เอากระโสดอยู่นี่ในตอนนี้กระโสดอยู่
มันคันมันคัน
เอาโสมาลามหีไปกับบ่ฟัง
เฮ้ยจะเป็นว่าโพดว่าโพดแล้วแมวผ้าหรือกระได
เอาแบบกางเกงในแบบมีกุญแจล็อกน่ะนะ
เออ
ล็อกไว้กับบ่อยู่
ก็มีความหวังอยากจะได้น้องหน้าวีอะไรอย่างงี้อยู
เอาเสีย
่
อันแม่นอันนักโทษก็แม่นหีแหกคุก
ว้าย
ว้า
แมวผ้านี่แหมแบบไล่โลดนะคะจังไหนจังพิมพ์มาว่ามันเป็นภาษาพิมพ์นะคะพี่น้องตอนนั้นโพดขึ้นแบบว่าคนแซวแตกสวดสวดผัวนั่นอย่าเฝ้าเอาผัวผัวก็เคยเอามาหลายแล้ว แล้วมันไม่ work ว่าซ่านว่า
เออ
ก็ประมาณว่าอยากจะขยายความว่ามันเป็นภาษาพิมพ์นะพี่น้องแคทมีนี่บ่บ่ได้ผัวหลายคนเด้หมายความว่าแพ้วๆนี่ประมาณจะบอกว่าแฟนก็เคยมีมาเยอะแล้ว ก็อย่ารีบเอาผัวก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ่แม่นบ่แม่นว่ามึงได้มาหลายบ่
อีปอบมึง ได้เท่ากันกับนิลุยชาแนลเลยค่ะ
ว้าย ฉันได้หลายกว่าอยู่เด้อ
ว้ายบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวเดี๋ยวเราจะตกคว้างแล้วน่ะนะ
เอาได้ยินข่าวว่าเสียนสิเอาลูกว่าตีอยากได้ผัวก็เลยอยากได้ลูก
แมนอย่าได้
เห็นนาริตาแล้วอยากได้ลูก
เห็นแพ้วผ้าอย่างอันนาริตาอีอีนี่สิเอาน้องแนงก็น่ายังก่อน
น้องนาวี
ค่ะ
เอ๊ะอย่าปาก
เห็นเขาอยากได้ลูกก็อยากได้ลูก
อ่ะ
ก่อน
นี่ลุยได้ได้เลยลูกบ่
ก่อนจะเอาลูกมึงเอาผัวก่อนไหม
เอาหัวก่อนค่ะ เดี๋ยวนี้หัดความหัวแม่แพ้วแพ้วความหัวกับมูแม่แพ้วแพ้ว
สิความมัวไปงานแตงโมอยู่นี่
โอ้ย
โอ้ยอยากกินหมูกระทะให้ไหนดอกบัด
เว้ยอีนี่แหม่
ก็ว่าไปดอกเด้อกูยันกูบ่ได้กินเนื้อย่าง
ปอบมึงเอ้ย
ก็ปาดคอเท่านา
เอาก็กินงัวไง
อะไรแหละงัว
งัวก็เนื้องัวไง เออ
กับมื้อนี้ก็สิได้แคทมี่นะคะ ไปร่ำซอยนะจ๊ะ
อันหน้าทำหน่อยบ่
เอ๊ะจังหน่อยซ้อมหน่อยได้อพี่น้องซ้อมจิกขาเร็ว
จีขาลองเพลงขี้พระว่าต้องจีขาซะก่อนแมันบอ
ค่ะต้องจิกขาแล้วก็เบ่งดากออกได้ดีนะคะ วันนี้ไปรำช่วยคุณแม่นะคะ แบ่งกันแล้วคุณจะลองท่อนใด
คือตอนได้ยินข่าวว่าเฮ็ดช่อง YouTube
เป็นช่อง YouTube ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง c a t m e Channel
ภาษาหยัง
ภาษาไทย
แคทมี่ชาแนลแมันบอไปติดตามนางเด้อพี่น้อง
จ้า ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะฝากแฟนคลับนิลุย Channel
อุ้ยฝากอุ้ยฝากช่องใหม่ของของน้องนาริตะด้วยนะ
อ๋อลูกสาวก็มีช่องบอ
นาริตะภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ lovely นาริตะ lovely
Lovely
โอ้ยลูกสาวก็มีช่องแล้ว
เที่ยวละไมกับคุณรีด
เอา
เอา
เอารายการทางสามเมีย
วันนี้มากันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ
เป็นครอบครัวพี่น้อง
เป็นครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูก
แล้วก็ จะไปส่งน้องสาวน้ำน้องเอ เป็นจังไดมาเที่ยวยโสคุ้มค่าบ่
นะคะ
คุ้มเกินคุ้มค่ะ
มาตั้งแต่งานอีเมียจะเดี๋ยวนี้
อยู่หลายมือค่ะ
บ่คุ้มบ่คุ้มก็สิแม่นบ่ได้เห็นหน้าร้านนี่แหละ
เออ
ก็คุ้มเลยล่ะล้อหลานก็ไม่ได้เห็น เห็นแวบเดียว
บัดบัดห้าเมื่อเดี๋ยวเขาสิถ่ายรูปอ้างได้บัดนี้
ผูกแขนหลานล่ะก็มาอีก
นี่นี่น้องเอพี่น้อง ผู้ทรงเขาทรงน้ำอีเมียอยู่โรงพยาบาลนะ
แต่งก่อนแต่งคักแต่งแน่
มวน ใจสะอื่น
แต่งจนคนไห้เบิดงาน
อืม
แต่ง
แม่แคทมี่นี่ล่ะพี่น้องเป็นคนแต่งให้นางนางก็เป็นผู้มาบรรยายหมู่ฟัง
เรื่องเราในตำนานฝาก
ตาแต่ว่านั่งนั่งกับนั่งกับซื้อออกมาได้ดีนะมันสิแม่
แมน
คือคนคนแต่งก็แต่งดีแล้วคนอ่านก็อ่านได้สื่อถึงอารมณ์จังซี่นะถ้าแม่นว่าแต่งดีแต่ว่าถ้าอ่านบ่ดี แบบว่าสิมาติดๆขัดๆจังซี่
ถ้าใหายก่อนกับอะไรได้สูใหายก่อนกับว่าเป็นความเลยดิ
จบเสย จบเสยไป
มันสุมันอ่านมันหลายรอบแล้วมันหายหลายรอบแล้วเนาะ
หายไล่เราแล้วขนาดนั้นยังสิบอันนิ่งๆนอกๆอยู่นะคะแต่การรอดพลาดพ้นไปด้วยดีนะคะหมูนี้แม่ซอย
กูกูบ่ฟังมึงส่งมาให้กูมันมาฟังให้กูอันนั้นนะ
เออ
กูบ่ฟังเลยกูอยากกูหายกูเลยบ่ฟังแล้วกูก็บ่ได้ฟังมือนั่นน่ะ
มึงก็เป็นคนบอกกูเองว่าส่งมาให้กูฟังก่อนนะเด้อประสาท
เออกูบ่กล้าฟังบัดนี้
กัดส่งให้ ก็เลยว่าเอาแพ้วๆคืออยู่ซื่อๆอยู่คือบ่ตอบบ่หยังฉันว่า
กูบ่กล้าฟัง
เอาอีนี่ฟังคือจังไดคือมึงบ่มักบ่กูว่าน่ะ
เฮ้ยนี่โรงงานไก่ครับบอกบอกไม่ได้
ไหนอ่ะ
นี่เด้
มาเฮ็ดงานหยังล่ะตอม
แม่นบอโรงงานไก่บอนี่
ตั้งแต่ได้เมียพุ่นบ่
อืม
ตั้งอยู่กับตั้งแต่อยู่กับเมียคนใด
ว่าประมาณประมาณผลกังหันลมไปไหลเข้ามาเห็นบ่ลาดลาดลาดหน้าเห็นบ่
คนใด อยู่กับเมียคนใด
รถแฮรถแฮรถแฮเอามือขึ้นมารถแฮ
กังหัน รถเฮีย
อุ้ยคาดว่า
เห็นมากังหันลมของร้ายเลยเห็น
เมียเพิ่นหลายได้อพี่น้อง
กังหันลมแตกยาวๆๆ
ได้ลูกสาวได้ลูกชายไว้เป็นกือ
โอ้บาปอืม
ตะวันลอยตะวันลอยเอามาคือมีคลิปเย่
ล่าสุดพยาบาลสิไปเผาหอดบ้านสวนข่อย
เป็นหยัง
เมื่อนั้นเด้
สาบเลี้ยวแบบว่ามือสุดท้าย
กูก็เลยว่ากูเลยบริสุทธิ์อยากหรอก
มือสุดท้ายศึกษาของแท้
อีนี่ก็บ่โทษมาตายไปให้กูมาในเมื่อนั้นกูสิมาเล่นน้ำเขา
เอาที่แรกการบ่ฮู้จักว่าอาจารย์จัด meeting ไง ก็เลยว่าโอ๊ยพอดีน้องอยู่จัด meeting บ้านสวนกันนะว่าซั่น
ย่างหมูบ่คือหยังน่ะ
ย่างหมู
หมูแนว
กี้เขากี้อากาศเย็นๆกี้เขากี้หวานเลิศคืออย่างนี้อีแคท
ย่างหมูย่าง
ยังคักเนาะ
ย่างหมูกับเพื่อนเคมีในด้วยล่ะ
อาหารทะเลย่างปลาหมึกย่างกุ้งย่างปลาหมึก
กูว่าอยู่
กูก็ว่ามึงสิไปเป็นมุสลิมนี่ล่ะกูเลยบ่เอิ้นเพราะว่ากูย่างหมู
โอ้ยสันดานเดี๋ยวป๊าป๊าก็มาตอนเย็นนะคะป๊าป๊าจะพาขายหมูฝอยค่ะ
โอ้
หมูหยองอ่ะ
เราบาป
กับทีมงานเฮานะคะ ก็จะกินข้าวไปกับรถนะคะ จังสี่ล่ะพี่น้องชีวิตหมอลำต่อไปเอาลูกมาเลี้ยงกับสิเลี้ยงในรถนี่ล่ะ
เขาบ่ละนะ
ใจยิ้วขอบ่ละยุย
ก็จะอยู่กันแบบนี้ล่ะนะคะ
เขา
เพื่อนฝูงนะคะ
กินอยุคุณละ เดี๋ยวบ่ปิ้งไก่น่ะนะ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะคะ ไปถึงงานที่ลพบุรีเดี๋ยวจันสีทายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกนะคะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหลาย ๆ ช่องที่เพิ่นเอ่ยมาด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็น
ช่องนาริตาเลิฟลี่นะคะช่องใหม่นะคะ
อืม ช่องลูกสาว
ช่องแคทมี่ชาแนลนะคะ
เอาเอารับงานไปลุย
เอางานเขาพอดีบ๊ายบาย
งานเข่าพี่น้องงานเข่า
สีงานแล้วมื้อนี้
โอเคนะคะ
มื้อนี้สีงานแล้ว
เอาไว้ซ้ำนี่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณแรสวัสดีค่ะ
ค่ะไอซูวิทสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Cause I'm not just a pretty girl.